สวัสดีค่ะ FC ทุกท่าน หายหน้าหายตาไปโดนเนาะค่ะ ซึ่งต้อบ่ได้ทำงานแบบว่าทำคลิปให้ทุกคนดูเนาะค่ะ พักนี้ต้อก็สิเอาแต่คลิปเก็บเห็ดให้พี่น้องเบิ่งเนาะค่ะ เพราะว่าต้อบ่ค่อยมีเวลาเนาะค่ะ พี่น้องค่ะ ต้อบ่ค่อยมีเวลาทำคลิปปานใดเนาะค่ะ กลับมาจากเมืองไทยหลังจากปีใหม่นี่ก็แบบว่าทำแต่งานค่ะ ทำงานกลับบ้านมาต้อสิเหนื่อยมากค่ะ เหนื่อยผิดปกตินะคะ ทุกคน เหนื่อยแบบสุดๆ เลยค่ะ อากาศก็เป็นแบบหิมะนำ อากาศบ่ดีนำ บ่มีแสงแดดนำเพิ่นเนาะจ้ะ ก็เลยรู้สึกเหนื่อย บ่ได้ทำคลิป ก็เลยเอาคลิปเก็บเห็ดมาให้พี่น้องเบิ่งเนาะค่ะ FC บางคนก็ถามว่าเป็นเห็ดเก็บใหม่ของปีนี้บ่ บ่แม่นจ้า ต้อต้องขออภัย FC หลายๆ เด้อจ้า ที่เอาคลิปเห็ดลงเนาะจ้า แต่ว่าต้อก็ตั้งใจไว้ว่าช่วงหน้าหนาวต้อก็สิเอาคลิปเห็ด คลิปเก็บผักให้ FC ดูเนาะค่ะ ให้ FC ดูเพลินๆ เนาะค่ะ เพราะว่ามันก็สิเป็นการทุ่นแรงของต้อ แบบว่าต้อบ่มีเวลาทำคลิปอีหลีค่ะพี่น้องค่ะ ที่ต้อเอาคลิปเห็ดลง เพราะว่าต้อก็ต้องการให้ YouTube ของต้อนี่ยังอยู่เนาะค่ะพี่น้อง สิรอ 3 เดือน 4 เดือน 5 เดือน 6 เดือนแล้ว ให้เห็ดมาแล้วจั่งมาเฮ็ดคลิปอีกเทื่อนึง มันต้องมาเริ่มต้นใหม่อีกนะคะพี่น้องค่ะ แต่ว่าต้อก็ขอขอบคุณ FC หลายๆ นะคะ ที่ดูคลิปเห็ดต้อ ซึ่งต้อเก็บไว้ตั้งแต่ปีก่อนนั่นก็มีเนาะค่ะ ต้องเอามาผสมผสานกัน 2 ปี 3 ปีที่แล้วก็มีเนาะค่ะ เอามาดูเล่นๆ เพลินๆ เนาะค่ะ แต่สำหรับมื้อนี้ต้อสิทำกับข้าวนะคะพี่น้อง มื้อนี้มีเวลา มื้อนี้เป็นวันศุกร์เนาะค่ะ เป็นเย็นของวันศุกร์ ต้อก็เลยสิทำกับข้าวให้สามี แล้วก็มื้ออื่นวันเสาร์ต้อว่าสิไปวัดเนาะจ้ะพี่น้อง ต้อก็สิไปวัดเนาะค่ะ แต่ว่าต้อสิเฮ็ดผัด ทอดหมูกระเทียมพริกไทยให้สามีต้อกับลูกๆ แล้วค่ะ แต่ว่าหมูตรงนี้ต้อสิเฮ็ดพะแนงเนาะค่ะ สิเฮ็ดพะแนงไปวัดเนาะจ้ะ แล้วก็ต้อก็ว่าสิอ่อมไก่ อ่อมไก่ ซื้อผักชีลาวมากำหนึ่งเนาะค่ะพี่น้อง สิอ่อมไก่อ๊อเจาะไปวัดเนาะค่ะ แต่ว่าพะแนงต้อก็นี่แหละค่ะ เนื้อหมู เนื้อหมูที่หั่นไว้แล้วนะจ๊ะพี่น้อง อุ้ย สวยงาม หม้อใหญ่หนึ่งพุ้นล่ะค่ะ วันนี้จะทอดหมูกระเทียมพริกไทยให้สามีนะคะพี่น้อง เลิกงานมาจ้ะ ก็สิทำกับข้าวทอดหมูกระเทียมพริกไทยให้ลูกและสามีกินนะคะทุกคน ส่วนทอดตัวนี้ต้อก็สิเอาทอดใส่ตัวนี้เลยนะคะพี่น้องค่ะ ง่ายๆ ดีเนาะจ้ะ ใส่มือทวนๆ เลย ทุ่นแรงดีจ้ะ เพราะว่าต้อสิเฮ็ดกับข้าวหลายอย่างเนาะ จะทำกับข้าวหลายอย่าง สิเฮ็ดอ่อมไก่ใส่ผักชีลาวไปวัดนำ แล้วก็เฮ็ดพะแนงหมูเนาะค่ะ พะแนงหมูไปวัดด้วยจ้ะ มื้ออื่น ตั้งแต่กลับมาจากเมืองไทยบ่ได้ไปวัดจักเทื่อเนาะค่ะ ก็เป็นโอกาสที่ดีที่ต้อสิได้ไปวัดเนาะค่ะ มื้ออื่นเนาะจ้ะ เป็นโอกาสที่ดีเนาะค่ะ อยู่พี้ก็ดีอย่างหนึ่งเนาะพี่น้องเนาะ อยากไปวัดกะ นี่ค่ะ ต้อก็เฮ็ดได้จั่งซี้ อยากไปวัดก็ได้ไปเนาะค่ะพี่น้อง มือต้อลื่นจ้ะ ต้อก็เลยเอาผ้ามานั่นเฮ็ด 180 เนาะจ้ะ 180 ก็หมุนมาจักนี่จักหน้อย แล้วต้อก็สิคอยดูไปเรื่อยๆ เนาะจ้ะ อันนี้ให้เพิ่นทำงานเองไปก่อน ส่วนพะแนงสิเฮ็ดตอนนี้แหละเนาะจ้ะพี่น้องเนาะ ทำกับข้าวไปเรื่อยๆ นะคะ นี่ค่ะ ส่วนต้อสิใส่พะแนงเนาะค่ะ ต้อก็สิใส่นี่ แล้วก็ใส่หอมนำ แล้วก็ใส่ซุกินี่นำหน่อยหนึ่งเนาะค่ะ ซุกินี่ก็สิแบ่งใส่ ถ้าใส่อ่อมไก่นำเนาะจ้ะ แล้วก็สิมีแครอท แล้วก็จะมีอะไรนะ หน่อไม้นะคะ หน่อไม้กระป๋องเนาะค่ะ หน่อไม้ที่เพิ่นซอยๆ มา ต้อก็สิเฮ็ดใส่พะแนงเนาะจ้ะพี่น้องจ๋า ก็ทำสูตรเดิมแล้วจ้ะพี่น้องขา ทำสูตรเดิม เอาน้ำกะทิใส่เนาะค่ะ ผัดหมูก่อน จะผัดหมูก่อนนะคะ ผัดหมูใส่กะทิ เพราะว่าใส่กะทิมันสิบ่คาว แล้วก็สินุ่มนำนะคะ เนื้อก็จะนุ่มด้วย ตั้งกะทิแป๊บหนึ่งนะจ๊ะ ส่วนเนื้อต้อ เนื้อหมูต้อ ต้อก็เอากะทิหมักใส่หน่อยหนึ่งเนาะค่ะ หมักใส่หน่อยหนึ่ง หมักไว้แป๊บหนึ่งแล้วก็ใส่ซอสนะคะ ซอสซีอิ๊วขาวเฮานี่แหละค่ะ ใส่ซอสซีอิ๊วขาวของเรานี่แหละ หมักให้มันนุ่มนุ่ม ต้อก็สิรวนหมูใส่กะทิก่อนเนาะจ้า ให้มันน้ำออก ให้มันเบิดกลิ่นคาวก่อนเนาะจ้า สิรวนใส่กะทิ เนื้อหมูมันจั่งสินิ่มนำเนาะจ้า เนื้อหมูจั่งบ่แข็ง คันเฮารวนใส่น้ำมันพืชนี่ เนื้อหมูมันสิแข็งเนาะจ้า ถ้าเฮารวนใส่กะทิหรือว่านมสดก็ได้นะคะ นมสด นมโรงเรียนเฮานี่แหละค่ะ ตัวนี้ล่ะ มันสิเฮ็ดให้เนื้อหมูเฮานุ่มเนาะจ้า ไม่แข็ง ต้อก็สิรวนไปเรื่อยๆ ก่อนเนาะจ้า วันนี้เราจะทำสามเมนูนะคะ อ่อมไก่ ทอดเนื้อ แล้วก็ เอ้ย ทอดหมู ใส่หมูกระเทียมพริกไทย แล้วก็ผัดพะแนงนะคะทุกคน รู้สึกว่าหมูเราจะเสร็จแล้วนะ จ้ะ หันมาดูหมูตรงนี้ก่อนเนาะพี่น้องเนาะ เพราะว่าต้อกลับข้างแล้ว นี่ค่ะ สวยด้วยค่ะทุกคนค่ะ อันนี้เสร็จเรียบร้อยแล้ว อันนี้ให้สามีได้แล้วนะคะพี่น้อง อันนี้จะให้สามีแล้วนะคะ เอาออกค่ะ ใกล้ได้แล้วจ้า ใกล้ได้แล้ว นี่ค่ะ น้ำหมูมันก็สิออกมาสิเนาะจ้ะ รอให้มันน้ำแห้งก่อนเนาะค่ะ รอให้น้ำแห้ง ต้อก็สิได้เอากะทิลงปรุงเลยเนาะจ้า ทำง่ายๆ พะแนงสูตรต้อหล่า ทำง่ายแล้วก็อร่อยนะคะทุกคนจ๋า มื้ออื่นไปวัดนำกันเนาะพี่น้องเนาะ มื้ออื่นสิพาไปวัด พระเพิ่นมีสององค์อยู่จ้า ตอนนี้มีสององค์ แต่ว่าก็สิได้เฮ็ดกับข้าวไปเพื่อไอ้พ่อออกแม่ออกนำเนาะจ้า หาเทื่อบ่มีคนไปหลายนะคะ ลางเทื่อเพิ่นก็บ่ค่อยไปกันลางมื้อเนาะค่ะ คันหน้าหนาวก็บ่ค่อยมีคนไปวัดปานใด เพิ่นว่าเนาะจ้าพี่น้อง เพราะว่ามันหนาว บ่คือหน้าร้อนน่ะจ้ะ นี่เนื้อหมูก็สิเป็นนุ่มดีค่ะพี่น้อง เนื้อหมูบ่แข็งดีค่ะ เนื้อหมูมันสินุ่มดี ถ้าเฮ็ดใส่ไอ้กะทิเนาะจ้ะ ต้อลืมจ้ะ ต้อลืมไม่เบิ่งเนาะ ต้อปรุงเรียบร้อยแล้วจ้าพี่น้อง ต้อลืมกดกล้อง ปรุงเรียบร้อยแล้วค่ะ ใส่ผักลงไปเลยเนาะจ้ะพี่น้อง ใส่หลายๆ ไปเลย อร่อย อร่อยค่ะ ทีเนี้ย ทิ้งไว้แป๊บหนึ่งนะคะพี่น้อง ก็สิเสร็จเรียบร้อยแล้วจ้ะ เพราะว่าต้อปรุงแซ่บแล้วค่ะ นี่ค่ะ รออีกแป๊บหนึ่งก่อนเนาะค่ะ รอให้ผักสุกแล้วก็สิเรียบร้อยในการเฮ็ดพะแนงแล้วจ้า เรียบร้อยแล้วค่ะ พะแนงของเราเสร็จเรียบร้อยแล้วจ้า มาค่ะ บัดนี้สิอ่อมไก่เนาะจ้า ไก่ของเรา ต้มน้ำก่อนเนาะจ้า ต้อตำไอ้กระเทียมแล้วก็พริกเนาะค่ะ ตำกระเทียมกับพริก พอคลุกเคล้าคลุกคลิก <laughs> ต้อก็สิเอาไก่ลงไปเนาะจ้า บัดนี้ เอาไก่ลงไปคั่วเนาะจ้า จ้าพี่น้อง เอาไก่ลงไปคั่วก่อนเนาะจ้า มุมในเนาะ บัดนี้มุมใน ต้อเอาสองขาดีนะ เอาไก่มาสองขา สองขาโตใหญ่ๆ เนาะค่ะ ไว้นี่ก่อน นี่ค่ะ กะมีผักชีลาวบ้านเฮา ต้อซื้อผักชีกำหนึ่งเนาะค่ะ ก็ 20 โครนเนาะค่ะ 20 โครนได้กำหนึ่งเนาะจ้ะ นี่ ผักชีหน้าหนาวมาจากประเทศอื่นน่ะนะจ๊ะพี่น้อง ก็สิเอาใส่ลูกโดดไปนำเนาะจ้ะ อ่อมผักล่ะเนาะพี่น้อง อ่อมผัก อ่อมไก่ใส่ผักหลายๆ เนาะค่ะ มา รอผักเบิ่งก่อน เบิ่งอันนี้แล้วเดือดแล้วจ้า บัดนี้ต้อก็สิทำตรงนี้ เดือดบุๆ แล้วนะคะ นี่แหละเนาะค่ะ หน้าหนาวก็บ่มีหยังดอกค่ะ ก็มีแต่ทำกับข้าวแล้วล่ะค่ะ เพราะว่าช่วงนี้ก็คือว่าแหละเนาะค่ะพี่น้อง เพราะว่าต้อก็แม้แต่กับข้าวต้อก็บ่ค่อยมีเวลาทำปานใดช่วงนี้เนาะค่ะ เพราะว่าต้อล้าต้อเมื่อยเนาะค่ะ แก่มาเฒ่ามาก็มีโรคประจำตัว ก็กลับมาจากทำงานก็ใช้เวลาพักผ่อนหลายกว่าเนาะจ้ะ คั่วไก่มันสุกก่อนนะจ๊ะพี่น้อง ตอนแรกมันก็น้ำก็บ่หลายดอกค่ะ บัดนี้น้ำออกจากไก่เนาะค่ะ น้ำมันออกจากไก่ รอให้มันเป็นน้ำใสๆ จักหน่อยก่อนเนาะจ้า จั่งสิปรุงเนาะจ้า ใส่เลยเนาะพี่น้องเนาะ บ่รอแล้วเนาะค่ะ ใส่เลยเผ็ดๆ ตอนแรกต้อใส่ไอ้ซุกินี่ไปก่อนเนาะจ้า บัดนี้ก็สิตามไปด้วย ลูกโดดกับอันผักนะคะ ผักชี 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 โรยหน้า แค่นี้ก็เสร็จเรียบร้อยแล้วค่ะ เสียงต้อยำอันผักชี จับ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 อยู่พี่น้อง อันนี้อันนั้น <laughs> แซ่บคือเก่าพี่น้อง คนปากนัวกินหยังก็แซ่บจ้ะ คนปากนัวกินหยังก็แซ่บพี่น้องเอ้ย ตอนนี้จำศีล จำศีลบ่ได้ไปไสซะแล้ว อ้วนขึ้นฮอด 60 กิโลแล้วพี่น้อง สมบูรณ์คัก ถ้าไปลดหุ่นใหม่ตอนเก็บเห็ดเนาะค่ะ ไปลดหุ่นใหม่ตอนเก็บเห็ดเนาะจ้ะพี่น้อง เสร็จเรียบร้อยแล้วจ้า อ่อมไก่ อ่อมไก่ อ่อมไก่เสร็จแล้วจ้า เสร็จแล้วค่ะ อ่อมไก่จ้า มื้อนี้ก็ได้เมนูพะแนงแล้วก็อ่อมไก่ไปวัดเนาะจ้า พี่น้องเอ้ย มื้ออื่นไปวัดนำกันเนาะจ้า ต้อเฮ็ดไว้ยามมื้อแลงจั่งซี้เนาะจ้า แล้วก็สิเอาไปมื้ออื่นเช้าเนาะค่ะ เพราะว่าต้อต้องตื่นแล้วก็เตรียมตัวไปวัดแต่เช้าเนาะค่ะ คันเฮ็ดยามมื้อเช้ามันก็บ่ทันเนาะค่ะพี่น้อง วัดก็อยู่ไกลจ้า ต้ออยู่เกือบ 60 กิโลพุ้นล่ะจ้ะพี่น้อง นั่นแหละค่ะ หม่องที่ไปขายเห็ดร้านไกลพุ้นล่ะค่ะพี่น้อง วัดก็ได้ วัดก็อยู่พุ้นล่ะจ้ะ นั่นแหละค่ะ ต้อก็แล้วแล้วเนาะมื้อนี้ กับข้าวไปวัดมื้ออื่นจ้า